ขอเวลาดูสักนิดนึงนะเพื่อความละเอียดเพราะว่ามันพิเศษจริงๆเก็บไว้ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
จึงต้องเอามาบอก
เธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนก็
ถ้ามาพบกับโปรดีๆของเรา
กลับมา พบกับโปรดีๆอีกแล้ว
ใช่ครับผม
วันนี้เราอยู่เจ้าหน้ารถ
นิสสันคิกออเทค
Nissan Kicks AUTECH
ใช่ครับผม
รุ่นท็อปสุดรุ่น สูงสุดรุ่นแพงสุด
ใช่ครับผม
รุ่นที่ดีที่สุดและรุ่นที่พร้อมที่สุด
ใช่
ถ้าพูดอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่รู้มาไงเยอะแยะเนี่ยมันงงกันเนี่ย
นะ มันดีไง
ก็มันดีจริงอะเนาะ
มันเก็บไว้ไม่ไหวอ่ะ
ใช่ครับเราก็อยากบอกต่อ
นะ โอเค
นะ สิ่งที่มันดีๆเราก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้า
อ่ะเรามาพร้อมโปรโมชั่นอัปเดตซึ่งเป็นโปรของเดือนพฤษภาคม
ครับผม ใช่ครับ
และต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมิถุนายน
มิถุนายน
นะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เราก็นำเสนอโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วพี่มอน
ใช่ครับผม
โปรโมชั่นที่1เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเป็นยังไงครับ
เอาราคาก่อน
ราคา
Kicks AUTECH นะครับตัวนี้มากับราคา 980,000 บาท
980,000 บาท
ดาวออกรถได้เริ่มต้นแต่0 บาทเลยนะครับผม
ออกรถตั้งแต่0 บาทกันเลยทีเดียว
ผ่อนได้ยาวถึง84งวดนะครับผ่อนอยู่ที่
84 งวด
15,420 บาท
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงนะครับ
ถ้าออกรถ0 บาทแล้วผ่อนแค่ 15,000 กับราคารถเกือบล้านอ่ะ
ใช่ครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลย
ใช่ไหม
อะไรเลย นะครับผม
แล้วขอบอกเลยว่าถ้าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นนี้ออกรถ0 บาทแล้วผ่อน 15,000 แบบนี้
ครับผม ครับผม
มีโอกาสได้เงินคืนกลับบ้านด้วย
ใช่ครับถูกต้อง
แต่เรายังไม่บอกตรงนี้เพราะว่าขึ้นอยู่กับคุณสมบัติและอาชีพของลูกค้าต่างๆนะเรามาถึงโปรต่อมาถ้าเกิดว่าบอกว่า
ใช่ครับ
15,000 ผ่อนแพง
ครับผม
นะฮะเราก็มาสู่โปรแกรม Nissan Easy Pay ใช้เงินดาวน์น้อยๆผ่อนเบาๆ
ใช่ ใช่ครับ
นะโปรที่1เนี่ยก็คือใช้เงินออกรถเพียง 4,900 บาทเท่านั้นเองและผ่อน
ครับผม
12,830 บาท 60 งวดในช่วงแรก
ครับผม
โปรต่อไปครับ
มาพบโปรที่2ของ Easy Pay นะครับผมดาวอยู่ที่ 15,900 ผ่อนอยู่ที่ 12,539 บาทนะครับผมเป็น 60งวด
แหมเพิ่มไม่กี
ช่วงแรกเหมือนกัน
่พันบาทผ่อนลดลงมาตั้ง300น่ะ
ใช่ครับ ใช่ถ้าคำนวณแล้วอะคุ้มนะครับ
คุ้มนะ อันนี้ว่าคุ้มใช่ไหมมาฟังต่อ
เยอะนะ โปรที่3
ออกรถที่ 22,900 บาทผ่อน 12,284 บาท 60 งวดในช่วงแรกครับ
ครับผมแล้วก็โปรสุดท้ายเลย
เป็นไง โปรสุดท้าย
เดี๋ยวโปรสุดท้ายก่อนเดี๋ยวเราจะมาบอกอะไรที่ เน้นเนื้ออีกนิดหนึ่งโปรสุดท้ายใช้เงินดาวออกรถนะครับ 42,900 ผ่อนอยู่ที่
ครับ
11,775 บาท
โอ้โห
60 งวด
60งวดในช่วงแรก
ในช่วงแรกครับผม
ก็ถูกนะ
ถูกนะครับ ถูกเลย
คุ้มเลยอ่ะ
ถ้าดูจาก step นะครับ ถ้าลูกค้าได้ดูแล้วเนี่ย หรือที่ได้ชมกันเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าตัวเลขที่ตรงยอดผ่อนจะแตกต่างกันเยอะ เห็นเลยครับ เนื้อเน้นเลย
ยิ่งเพิ่มดาวยิ่งผ่อนถูกลงนะถ้าสำหรับคนซื้อจริงไม่แพงครับ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
ถ้าคนไม่ซื้อแพงโคตรแพงเลย
โคตรแพงเลย มองไงก็แพงครับให้ผ่อนถูกกว่านี้ก็แพง
<laughs> เอ๊ะ พูดอะไรเนี่ยนะ
เราพูดอะไรกันเนี่ยวันนี้
โอเคมาถึงอีกโปรหนึ่งพี่มอนเป็นโปรโมชั่นที่อันนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มจริงๆ
ครับผม ใช่ครับผม
นะก็คือโปรโมชั่นเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่ครับ
พิเศษยังไง ซึ่งอันนี้ขอกระซิบบอกเลยนะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าท่านโชคดีนะและถ้าโชคดีแล้วท่านได้ซื้อรถยิ่งโชคดีใหญ่เพราะว่า
ใช่ครับ
Kicks AUTECH รุ่นนี้ของเรามีโปรโมชั่นที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษจริงๆ
ใช่ครับ
และพิเศษกว่าทั่วไปพิเศษต่ำกว่าตารางที่เขามีด้วย
ใช่ครับ แล้วก็พิเศษเฉพาะตอนนี้ด้วย
เรามาดูกันยังไงอันนี้ขอแบบขอเวลาดูสักนิดนึงนะเพื่อความละเอียดเพราะว่ามันพิเศษจริงๆเก็บไว้ไม่ได้
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
จึงต้องเอามาบอกขอเวลาดูสักนิดนึงนะเพื่อความละเอียดเพราะว่ามันพิเศษจริงๆเก็บไว้ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
จึงต้องเอามาบอก
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ทั่วไป 20% 48 งวดไม่ศูนย์
ไม่ศูนย์ครับ แน่นอน
ของเราศูนย์ครับนะแล้วถ้า 60 งวดแล้วพี่มอน
ครับ 60 งวดนะครับ ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.444 สตางค์ครับผม
0.44%
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,352 บาท
แล้วถ้า 72 งวดคือ 1.06%
ครับผม
และ 84 งวดคือ 1.85% นะครับไม่จบเท่านั้นเราขยับมาที่
85ใช่ครับ
25% พี่มอน
ใช่ครับ
25% คือใช้เงิน 245,000 บาท
ใช่ครับ
และ
ผ่อน
48 งวดและ 60 งวดคือดอกเบี้ย
48 60 งวด 0%
0% ไปเลยนะและ
ครับผม
0% ของเราเมื่อ
แล้วก็จะมี 7ใช่ครับ
60 งวดคือผ่อน 12,000 กับ 83 บาทเท่านั้นเองครับ
83 บาทครับผม แล้วก็จะมี 72 งวดนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยของเราอยู่ที่ 0.74 สตางค์นะครับ 84 งวดอยู่ที่ 1.19 นะครับ
ถูกต้องครับผมจริงๆก็จะมี step ที่ดาวมากกว่านี้
ใช่ครับ ได้ครับดาวมากกว่านี้ครับ
แต่ว่าดอกเบี้ยที่ step ดาว 25 เนี่ยคุ้มค่าที่สุด
เราให้เต็มที่กว่าใช่ครับ ดีสุดครับ
และอย่างที่เราเคยบอกในคลิปที่ผ่านมา
ครับผม
ว่า Nissan Kicks ของเราทุกรุ่นและทุกโปรเป็นไงครับ
ใช่ครับ ของแถมไม่ต้องพูดถึง
แถม ชุดแต่ง Maximus 5 ชิ้นไปเลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้มีของแถมอะไรบ้างของแถมหลักๆคือประกันภัยชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนฟิล์ม ระบบรับประกันนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยได้ครบเหมือนกันทั่วประเทศเลยแต่ว่าที่พิเศษของผมคืออย่างที่บอกว่าเรามีชุดแต่งรอบคันนะครับและก็มีขัดเคลือบแก้วนะฮะเคลือบสีเคลือบแก้วแท้ๆมาตรฐานดูป้องเลยมีกล้องบันทึก
หน้ากล้องบันทึกหลัง มีไฟส่องเท้า 2 จุด LED มีscuff plate ตรงรุ่นนะครับเบอร์ 304 ไม่เป็นสนิม มีกันสาดข้าง 4 ชิ้น 1 ชุดแล้วก็มีถาดท้ายรถนะครับ
ข้อสำคัญคือสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือลูกค้าเก่านิสสันนะครับแสดงสำเนานิสสันเนี่ย ท่านสามารถได้รับส่วนลดพิเศษอีก 10,000 บาทนะครับ แล้วก็อาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจ เจ้าหน้าที่ของรัฐพิเศษอีก 10,000 บาทกันไปเลยนะฮะ ใช่ไหมครับพี่มอนอ้าวพี่มอนหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเคพี่มอนไม่รู้แอบไปไหนไม่เป็นไรนะฮะพี่มอนไม่อยู่ ทีนี้เนี่ยผมไม่เคยพูดมุมนี้ คลิปไหนเลยนะคลิปนี้ผมอยากจะบอกว่า Nissan Kicks เนี่ยเหมาะกับการไปเที่ยวมากๆเลย และข้อสำคัญคือ มันเป็นรถที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องชาร์จนะฮะ จะไปที่ไหนยังไงใกล้ไกลไปจอดนอนไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันเหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ภายในก็กว้างขวางเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกว้างขวางนั้นมันเป็นยังไงกันบ้าง อ้าว พี่มอน มาแอบนอนอยู่นี่เองเหรอ อ้าวหลับด้วยไหมเนี่ยพี่มอน
ครับผม
อ้าวมาทำอะไรเนี่ย
สบาย
โอ้โหดูกำลังถ่ายคลิปอยู่ดีแอบนอนเลย มันเป็นไงกว้างไหม
ว่างขวางนอนสบาย
นอนสบายยังไง
นอน
ไหนลองกิ้งไปกิ้งมาดิ
โอ้ได้เลยนะ
แล้วถ้ามีแฟนอีกคนหนึ่งมานอนด้วยนอนได้ไหม
คู่นี้นอนดูดาวได้เลยพี่
กอดกันได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันกว้างจริงๆนะ ยังไงถ้าท่านสนใจ อยากได้ Nissan Kicks ไปเที่ยวต่างๆติดต่อสอบถามมาตามโปรโมชั่นนี้ ทุกรุ่นแถมนะฮะ ชุดแต่งรอบคัน เจอกันครับ